มาจ้า นี่นะคะ ส้มตำยั่วๆนะคะ หลายเทคมาก กินง่ายค่ะ แล้วก็มีนี่หอย หอยจุ๊บเกาหลีนะคะ ตัวใหญ่มาก ว่าจะเอาแกงไม่ได้แกง ต้มนะคะ ลูกเบ้อเริ่มเลย กินกับส้มตำนะคะ
อืม
ส้มตำก็กินกับไม่มีไม่ได้ไอ้นี่ข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวสวย อืม
มือเด้อ
อืม
กินส้ม <coughs> กินตำส้มมาได้ใจมือมันบ่แซ่บ
อืม มาขนมหอยนะคะ หอยตัวใหญ่มาก
อืม
ควักออกมาก่อน
อืม อืมอร่อย
อื ม จิ้มกับน้ำเนี้ย อืม กินกับส้มตำนะคะ อืม อร่อยมากเลยเนี่ย อร่อยสุดๆเลยอ่ะ อืม แซ่บอีหลี อืม หอยยั่วๆถ้าเขาลวกได้ช่องฟิตก็ให้ได้เลย อืม อืม ข้างล่างไม่ออก ยั่วๆ ซื้อไอติมนะครับ ซื้อไอติม
ทากุทากุ
อืม
พี่ทากุบุบุบุ เนื้อ
มังโก้ มังโก้ ซากวะ
ไป
อืม
เอาไปดีจ้า
เอามะม่วงไปสองอัน ให้ยายด้วยนะคะ คิดเงินก่อน <laughs> ขอโทษค่ะ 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 เอามาทำไมอะรถ <laughs> เดินดีกว่า ขอโทษค่ะ อันเดย์ก่อน เหนื่อย เข็นไม่ได้ <laughs> เดินเลย ทางจีน รสมะม่วง ถ้าจะล่ำ จะเอาแบบไม้มาก็กลัวละลาย เลยเอาแบบนี้นะคะ รสใหม่ รสมะม่วง น่ากิน น่าอร่อย
ไม่ได้ไม่ได้อันเขารถข้าวโพดที่เขาไปซื้ออันนั้นวัน
มี
อ่ะได้ซื้อว่า
โอ้มันน้อย ต้องปล่อย ต้องกินเลย
กันให้กัน
มันต้องแบบเอารถไปซื้ออะ <laughs> เตียวมานะ
เอ๊ยยายจะแกงเหรอโอ้มันมันได้แกงมันจะกินจะได้ไหม
โอ้ <laughs> กลัวได้กิน อร่อยไหมครับ กังจุงกอบ อืม อืม โนรา เล่นไปเลย ของ <laughs> ยายมาได้กินละ
จ้ะ
<laughs> มันเย็น ของของของยายเรียบร้อย
มาสิจ๊ะ
บ่เคยกินฮะค่ะ บ่เคยกินสักเตื้อเนาะ
หยอกแค่ หยอกขึ้นนี่
ของมันอร่อยเนาะ ปากมันแดงหมด แดงเย็น
เดี๋ยวมันมีเขี้ยวนะมาเขี้ยวมันกัด
อากาศที่เกาหลีคือร้อนมากนะคะ รสมะม่วง เป็นมะม่วงแบบไม่ใช่มะม่วงแท้ กลิ่นมะม่วงอ่อนๆ ชื่นใจ นั่งเล่นดอกดอกแง่ฮะนะ สจนไปซอดอกแง่ที่มันเป่าไป มินเดอร์แหล่ อืมเอาดอกมาเหอะ อีป่อมันบอก สวยให้ยายบอกอีป่อ อีป่อนะคะแปลว่าสวย มาซะเอามามา มาให้จิ้มมาให้เดี๋ยวติดใจเห็นลูกกิน
ช่วยติดใจ
<laughs> หมอมาสิซะมังโก มังโก มังโกมชีดอนะชีดอแปลว่าไม่ไม่ชอบนะคะ จิ้มแล้วจะติดใจ <sighs> มียายช่วยดูลูกก็ดีไปอย่างหนึ่งนะคะ ได้พักบ้าง <laughs> ของจุนนี่ไม่ยอมวาง ลามแต่แต่ เกิดมาบ่เคยกิน <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ซื้อน้ำส้มของละอ่อนมาเนาะน้ำส้มน้ำแหวนละอ่อน อ่ะจุนกินก็จุนจีมา แมงโก้ไปสะ โอ้ย้อยหมด
เนาะ
ตัวอะไรไม่รู้นะคะน่ารักมาก <laughs> เต่าทองก็ไม่ใช่ แมงทับก็ไม่ใช่ตัวอย่างมารู้ <laughs> ฟันเริ่มออกแล้วนะฟัน โชว์ฟันหน่อย โชว์ฟันหน่อย <laughs> มีความสุขจักรจันแบบเสียงไอ้นี่มากเลยนะ <laughs> ดูฟันอิง อิง อิง ฟันล่างออกสองจี้แล้ว โอ้ขึ้นเร็วมาก ไปเร็วหมดแล้วค่ะ ขึ้นไปเลย เออเออ อุชอุชอุช ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน โอ๊ย ติ๊กตักตัก เล่นแล้วก็ไปอาบน้ำนะคะไปถึงบ้านเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลย เหนียวเหนอะนะ หังก็ เอาไปทางโน้นต่อ <laughs> นึกว่าจะลง กักกู กักกู กัก กู จริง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  ฮะ อ่อมมา จริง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  จริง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  ตกนะอันเด อันเดลงทางนู้น ลงทางนู้น ทางจีน เออ สนุกครับ ว้าวเชื่อเนี่ย ฮะเชื่อเนี่ย ชอบใจอย่างว่า ให้หัวไอ้สตูนนั่งมาได้บ่ นั่งมาแจ้ โอ้บักจี้นี่ เฮ้ยไม่ตาย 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 ชอบเหรอ
먹으면 되지. 지금 먹는다고?
아, 바이바이.
กินข้าวก่อน นี่นะคะ ผัดกะเพรา พ่อบ้านนี่ค่ะ มีไอ้นี่เหลือให้พ่อบ้านนิดนึงนะคะ <laughs> เมื่อกี้พ่อบ้านก็แกะกินไปแล้ว เหลือนิดเดียว อุรอง
음,
วังอุรองเด้
우렁. 원래 이렇게 커, 우렁. 이건 새끼고.
อืม ใหญ่มาก
그런 거,
ใหญ่กว่าของบ้านเรานะคะ
그런 거 알 들었을걸?
อาริโซกะทัน
맛있네. 음,
ผัดกะเพราอกไก่นะจ๊ะ ข้าวนิดเดียวนะ ข้าวหนึ่งทัพพีนะคะ ช่วงนี้กินอกไก่เพิ่มโปรตีนนะคะ <laughs> โปรตีนให้กับร่างกาย นี่นะคะ อกไก่ ผัดคาซึมซะ อืม
음, 많아, 이거.
오빠 치료가 맛이 많이 안 좋어. <laughs> กลัวพ่อบ้านไม่ค่อยชอบอกไก่ ผัดนานก็ไม่ได้นะ ผัดนานมันจะแข็ง ต้องผัดนิดเดียว ผัดพอให้มันสุกเฉยๆอย่างเงี้ย อย่าให้มันสุกมาก เนื้อไก่มันจะแข็ง กะเพราแดงหอมมาก เจาะไข่แดงนะคะ ไข่แดงลาวา ไข่แดงคือแบบมันมัน มัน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  ไข่แดง พ่อบ้านก็ชอบกินมะเขือ
음.
이거 더 달아. 틀 려.
그래? 그래?
봐봐, 이거 하얀색이야. อันนั้นมะเขือลาย อันนั้นมะเขือเจ้าพระยา
이거,이거, 이 게 더 맛있는 거야?
อันนี้มันจะหวานกว่า
음,
เนื้อมันจะแบบเนียนกว่ามะเขือ มะเขือลาย มันจะหวานหวานอืม 이거 더 축축해, 이거.
음, 먹고.
นี่มันจะมีน้ำมากกว่า
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night.